คนคะตอนนี้กําลังจะมาทานอาหารกลงะะางวันนะคะคาเฟ่นะคะคนเยอะมากอาหารหลายอย่างนี่ซซ์สลัดเลยสลัดนอโนโนอาร์มานดิสันบิคอตไอไลด์ดัสแันยูยูเทควันเนี่ยดิสวันดิสวันไอไอไลด์ Well, a... I want this one. Huh. Well, we better have the same thing. Huh? Oh. Yeah, you can have this one. Uh, chair, okay? Chair. But I, I would like to eat this one a lot. So, what can I eat? yogurt. Yeah, that's it.

โอเคทุกคนคะได้มาหนึ่งอย่างแล้วนะคะเอสเปซโซ่นะคะ mm hmm. แล้วก็มีน้ำร้อน mm hmm. มาเติมนิดนึงเนาะ mm hmm. หอมมากเลยตัวนี้ mm hmm. เดี๋ยวรออาหารมาค่ะ mm hmm. ทุกคนคะ mm hmm. ได้มาแล้วอาหารนะสลัดเนาะนี่น่าทานไหม mm hmm. แล้วก็ไก่นะคะมีไก่มีขนมปัง สะลัดสะลัดสะลัดแล้วก็อันนี้แซนด์วิชแฮมเนาะคืออบเนี่ยโอเคน่าอร่อยไหมทุกคนเดี๋ยวจะทานให้ดูนะบรรยากาศที่คาเฟ่นะคะคนเยอะมากเลยมาค่ะมาทานด้วยกันค่ะ ใส่ชีสแฮมแซลมอหมด